สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูกิ๊กอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะในหัวข้อเรื่องของมูลค่าของเงินปัจจุบันค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูความหมายเกี่ยวกับมูลค่าของเงินปัจจุบันกันค่ะมูลค่าปัจจุบันนะคะหรือเราเรียกสัญลักษณ์ย่อเป็นภาษาอังกฤษว่า พี วี นะคะมูลค่าปัจจุบันค่ะแสดงถึงมูลค่าของเงินจำนวนหนึ่งที่ได้รับหรือจ่ายออกไปในอนาคตว่ามีมูลค่าเท่าไหร่ในปัจจุบันซึ่งเป็นที่ยอมรับว่าเงินจำนวนเท่ากันที่ได้รับในปัจจุบันย่อมมีค่ามากกว่าเงินจำนวนเดียวกันถ้าได้รับยกตัวอย่างเช่นค่ะเงินหนึ่งร้อยบาทที่มีในขณะนี้สามารถใช้ได้ทันทีต่างกับเงินหนึ่งร้อยบาทที่ได้รับในอีกหกเดือนข้างหน้าหรืออีกหนึ่งปีข้างหน้านั่นเองค่ะ จากประโยคข้างต้นที่ครูกล่าวไปนะคะเราจะสมมุติว่าวันนี้ไอรินมีเงิน หนึ่งหมื่น บาท นำไปลงทุนโดยไปฝากไว้กับธนาคารโดยได้รับดอกเบี้ยในอัตรา หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ธนาคารคิดอัตราดอกเบี้ยแบบทบต้นและอีกสามปีข้างหน้าไอรินจะได้รับเงินทั้งสิ้นเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งจากเดิมนะคะที่เรามีความรู้ค่ะนั่นก็คือเรื่องของสูตรของเงินรวมใช่ไหมคะซึ่งสูตรของเงินรวมนั่นก็คือ เอส เอ็น ค่ะมีค่าเท่ากับ P คูณกับหนึ่งบวก I ทั้งหมดยกกำลัง N ค่ะ จากตรงนี้ค่ะเราสามารถแทนอะไรได้บ้างคะเด็กๆลองดูสิคะ จากตรงนี้ค่า n ของเราคือสามใช่ไหมคะอัตราดอกเบี้ยของเราก็คือร้อยละหกต่อปีดังนั้นเราสามารถเปลี่ยน n เปลี่ยน i แล้วก็เปลี่ยน p ได้ค่ะซึ่งเราลองแทนค่ากันเลยนะคะเราจึงแทนค่าได้เป็น เอส สาม เท่ากับ หนึ่งหมื่น ค่ะคูณกับหนึ่งบวกหกส่วนหนึ่งร้อยทั้งหมดยกกำลังสามค่ะเราจะได้ หนึ่งหมื่น คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หก ทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ ซึ่งเราจะได้ค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่น คูณกับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นั่นเองค่ะ เรานำจำนวนสองจำนวนนี้มาคูณกันเราจึงได้ค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่ นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบ บาทนั่นเองค่ะ เราจะกล่าวได้ว่านะคะ ไอรินจะได้รับเงินประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบ บาท ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามูลค่าของเงิน หนึ่งหมื่น บาทในวันนี้ กับเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบ บาท ในอีก สาม ปีข้างหน้า มีมูลค่าไม่แตกต่างกัน ส่วนอัตราดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จะเป็นอัตราส่วนลดของเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบ บาท ใน สาม ปีข้างหน้านั่นเองค่ะ เมื่อเทียบค่าเงินอนาคตให้กลับมาเป็นค่าเงินในปัจจุบันค่ะ นักวิชาการจะเรียกว่าเป็นการลดค่าเงินในอนาคตนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูการคำนวณมูลค่าของเงินปัจจุบัน ซึ่งในการคำนวณค่าเงินปัจจุบันของเงินที่ได้รับในอนาคต นักเรียนจะสามารถใช้สูตรที่เราเรียนรู้มาอยู่แล้ว นั่นก็คือ พี วี เท่ากับ เอฟ วี ส่วนด้วย หนึ่ง บวก I ทั้งหมดกำลัง n ค่ะ ซึ่งจากสูตรนี้นะคะ เราจะสามารถแปลความหมายของ พี วี นั่นก็คือมูลค่าปัจจุบันค่ะ เอฟ วี ก็คือมูลค่าอนาคตค่ะ ส่วน I ค่ะ ก็คืออัตราผลตอบแทนหรืออัตราคิดลดที่กำหนดในช่วงเวลาที่กำหนดค่ะ และ N นะคะ คือจำนวนรอบใช้ในการคิดแบบทบต้นค่ะ จากตรงนี้นะคะ จะสังเกตว่าสูตรคำนวณมูลค่าปัจจุบันค่ะ ก็คือสูตรเดียวกับการหาจำนวนเงินที่ชำระทั้งหมดใช่ไหมคะ ซึ่งนักเรียนลองพิจารณานะคะ เราจะมีสูตรก็คือ S เท่ากับ P คูณกับ หนึ่ง บวก I ทั้งหมดกำลัง n นั่นเองค่ะ ซึ่งจากตรงนี้นะคะ หากนักเรียนเปรียบเทียบแล้ว นักเรียนจะรู้ว่า S ของเราเปลี่ยนเป็น เอฟ วี ส่วน P ของเราเปลี่ยนเป็น พี วี นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาใช้สูตรประกอบกับตัวอย่างของเรากันเลยค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ในการลงทุนชนิดหนึ่งได้รับเงินณสิ้นปีจำนวน สองพันสามร้อย บาท ถ้ากำหนดอัตราผลตอบแทนร้อยละ สิบห้า ต่อปีแบบทบต้น ดังนั้นณต้นปีเงินจะมีค่าเท่าไหร่ค่ะ แสดงว่าจากตรงนี้ค่ะ เขาให้หาเงินณต้นปีถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราจะสามารถใช้สูตรที่เรากล่าวไปข้างต้นได้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มใช้สูตรนั้นค่ะ เราไปดูก่อนค่ะว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างค่ะ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ก็คือ เอฟ วี ค่ะ มีค่าเท่ากับ สองพันสามร้อย บาทค่ะ ต่อมานะคะ สิ่งที่เรารู้จากข้อนี้ก็คืออัตราตอบแทนใช่ไหมคะ ซึ่งนั่นก็คือตัวแปร I นั่นเองค่ะ อัตราตอบแทนหรืออัตราผลตอบแทนจะมีค่าเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ต่อไปนะคะก็คือจำนวนงวดค่ะ หรือจำนวนรอบค่ะ ที่แทนเป็นสัญลักษณ์ N ค่ะ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ปีนะคะ จากสูตรของเรานะคะก็คือจากมูลค่าปัจจุบันของเงินอนาคต พี วี ค่ะ จะมีค่าเท่ากับ เอฟ วี ส่วนด้วย หนึ่ง บวก I ทั้งหมดกำลัง N ค่ะ ซึ่ง เอฟ วี ของเราค่ะ คือ สองพันสามร้อย ค่ะ ส่วนค่า I ของเรานะคะ จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราสามารถเขียนได้อีกรูปแบบหนึ่งเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ค่ะ ดังนั้นเราเลยสามารถและเปลี่ยนค่าได้เป็น หนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งค่ะ ซึ่งเราจะได้เท่ากับ สองพันสามร้อย ส่วนด้วย หนึ่งจุดหนึ่งห้า ค่ะ เราคำนวณแล้วนะคะ เราจึงได้ค่าเท่ากับ สองพัน นั่นเองนะคะ แสดงว่าค่ะ จากตรงนี้เราจึงรู้ว่ามูลค่าปัจจุบันของเงินในอนาคตมีค่าเท่ากับ สองพัน บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ หามูลค่าปัจจุบันของเงินที่ได้รับอีกหนึ่งปีข้างหน้าก็คือ เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ถ้าอัตราคิดลดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ จากตรงนี้นะคะ เรายังสามารถใช้สูตรเดิมได้อยู่ไหมคะ นักเรียนลองช่วยกันพิจารณาสิคะ ถูกต้องค่ะ เรายังสามารถใช้สูตรเดิมได้ค่ะ ดังนั้นก่อนเริ่มแทนค่าสูตร เราไปดูสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เราก่อนค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะก็คือโจทย์กำหนดให้ว่า เอฟ วี ของเรามีค่าเท่ากับ เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ตัว I นะคะ หรืออัตราผลตอบแทนค่ะ ของเรามีค่าเท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ จำนวนงวดค่ะ หรือจำนวนรอบตัวแปร n นะคะ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ จากสูตรของเราคือ มูลค่าปัจจุบันของเงินอนาคต พี วี ค่ะ มีค่าเท่ากับ เอฟ วี ส่วนด้วย หนึ่ง บวก I ทั้งหมดยกกำลัง n จากตรงนี้ค่ะ เราสามารถแทนค่าตัวแปรได้แล้วถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราจึงแทนค่าตัวแปรได้เป็น เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ส่วนด้วย หนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งค่ะ ซึ่งเราลองคำนวณนะคะ เราจะได้ เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ส่วนด้วย หนึ่ง จุดศูนย์สาม ซึ่งมีค่าเท่ากับ เก้าหมื่น นั่นเองค่ะ แสดงว่านะคะจากข้อนี้มูลค่าปัจจุบันของเงินในอนาคต เราจะมีค่าเท่ากับ เก้าหมื่น บาทนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่สามกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สามค่ะ ไอรินวางแผนฝากเงินธนาคาร โดยวางแผนว่าอีก สี่ ปีข้างหน้าต้องการจะมีเงินประมาณ สี่แสน บาท ไอรินอยากทราบว่าจะต้องฝากเงินกับธนาคารในวันนี้เท่าไหร่ ถ้าธนาคารให้ดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ จากตรงนี้นะคะทำเช่นเดิมเลยค่ะ คือโจทย์กำหนดให้อะไรบ้าง และโจทย์ต้องการหาอะไร นักเรียนก็ค่อยๆเรียบเรียงแล้วก็แทนค่าไปถูกต้องไหมคะ แสดงว่าจากตรงนี้นะคะ สิ่งที่เราได้ก็คือ จากโจทย์ค่ะ โจทย์ให้ เอฟ วี ค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สี่แสน บาทนั่นเองถูกต้องไหมคะ และจากสิ่งที่โจทย์ให้มาที่เป็นเงินของ สี่ ปีข้างหน้าคือ สี่แสน บาท โจทย์ยังให้เกี่ยวกับอัตราผลตอบแทนมาด้วยค่ะ ซึ่งคือตัวแปร I นั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ และโจทย์นะคะ ก็ยังให้จำนวนงวดหรือจำนวนรอบคือตัวแปร n ค่ะ มีค่าเท่ากับ สี่ ปีค่ะ ซึ่งเรายังสามารถคำนวณได้จากสูตรของมูลค่าปัจจุบันของเงินในอนาคต พี วี ค่ะ จะมีค่าเท่ากับ เอฟ วี ส่วนด้วย หนึ่ง บวก I ทั้งหมดกำลัง n ค่ะ จากตรงนี้นะคะ เรามีค่าตัวแปรทั้งหมดแล้วถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราไปแทนค่ากันเลยค่ะ ซึ่งการแทนค่าของเรานะคะ เราจะเปลี่ยน เอฟ วี เป็น สี่แสน ค่ะ เราจะเปลี่ยน I เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง ค่ะ และจะเปลี่ยน n เป็น สี่ นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจึงได้ สี่แสน ส่วนด้วย หนึ่ง บวก ศูนย์จุดหนึ่งสอง ทั้งหมดยกกำลัง สี่ ค่ะ จากตรงนี้นะคะ เราจึงได้ สี่แสน ส่วนด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสอง ทั้งหมดกำลัง สี่ ค่ะ เรานำ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ไปยกกำลัง สี่ นะคะ ค่าที่ได้ออกมาก็คือ หนึ่งจุดห้าเจ็ดสามห้า ค่ะ เรานำมาหาร สี่แสน นะคะ เราจึงได้ค่าเป็น สองแสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสิบ บาทนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ จากข้อนี้ค่ะ เราจึงได้ว่าไอรินจะต้องฝากเงินธนาคารในวันนี้ประมาณ สองแสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสิบ บาท จึงจะได้เงินประมาณ สี่แสน บาทในอีก สี่ ปีข้างหน้าค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูตัวอย่างที่สี่กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่สี่นะคะ ในการลงทุนชนิดหนึ่ง มานพกับมานัสลงทุนกับธนาคารเป็นเวลาสามปี ซึ่งมีเงื่อนไขการได้รับเงินแตกต่างกันดังนี้ค่ะ มานพลงทุนกับธนาคาร A เป็นเงิน หนึ่งแสน บาท เมื่อครบกำหนดได้รับเงินคืนทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท มานัสลงทุนกับธนาคาร B จำนวนหนึ่ง ธนาคารให้ดอกเบี้ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีแบบทบต้น เมื่อครบเวลาเขาได้รับเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อยากทราบว่าถ้าทั้งสองคนลงทุนวันเดียวกัน ใครได้รับผลตอบแทนมากกว่ากัน และต่างกันกี่บาทค่ะ อย่างแรกนะคะ เวลาเราพิจารณา เราก็ต้องพิจารณาเป็นรายคนถูกไหมคะ แล้วก็นำผลตอบแทนมาเปรียบเทียบกันค่ะ ซึ่งจากตรงนี้นะคะ ครูจะไปดูการพิจารณาเกี่ยวกับการลงทุนของมานพกันก่อนค่ะ ซึ่งจากโจทย์นะคะ การลงทุนของมานพค่ะ มานพลงทุนทั้งหมด หนึ่งแสน บาท ถูกต้องไหมคะ เมื่อครบสามปี มานพได้เงินทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ถูกต้องนะคะ ดังนั้นเรานำ หนึ่งแสนสี่หมื่น ลบกับ หนึ่งแสน เป็นเงิน สี่หมื่น บาทนั่นเองค่ะ ซึ่ง สี่หมื่น บาทก็คือผลตอบแทนนั่นเองนะคะ ซึ่งจากตรงนี้ค่ะ เราจึงรู้ว่ามานพได้ผลตอบแทน สี่หมื่น บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปพิจารณาเงินของมานัสกันค่ะ ซึ่งการลงทุนของมานัสนะคะ มานัสค่ะ โจทย์บอกว่ามานัสลงทุนจำนวนหนึ่งค่ะ เมื่อครบ สาม ปีค่ะ เขาจะได้รับเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ซึ่งจำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทจำนวนนี้เป็นจำนวนเงินเมื่อครบ สาม ปีใช่ไหมคะ แสดงว่าเป็นจำนวนเงินในอนาคตค่ะ เราจึงได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น ใช้สัญลักษณ์แทนก็คือ เอฟ วี นั่นเองค่ะ ซึ่ง เอฟ วี นะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ อัตราดอกเบี้ยหรืออัตราตอบแทนก็คือตัวแปร I นะคะ สิ่งที่โจทย์ให้มาคือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ จำนวนงวดนะคะ ให้มาทั้งหมด สาม ปีนั่นเองค่ะ ซึ่งจากตรงนี้ค่ะ เราจะต้องการหามูลค่าปัจจุบันของเงินในอนาคตถูกต้องไหมคะ แสดงว่าเราจะหาตัว พี วี นั่นเองค่ะ ซึ่งสูตรของ พี วี ค่ะ จะมีค่าเท่ากับ เอฟ วี ส่วนด้วย หนึ่ง บวก I ทั้งหมดยกกำลัง n ค่ะ จากสิ่งที่เราเขียนข้างต้นค่ะ เราสามารถแทนค่าตัวแปรได้แล้วถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราจึงนำมาแทนค่าตัวแปรกันค่ะ เราจึงเปลี่ยน เอฟ วี เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น ค่ะ เปลี่ยนค่าของ I เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ค่ะ และ N เปลี่ยนเป็น สาม ค่ะ เราจึงเขียนได้หน้าตาลักษณะดังนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราไปคำนวณเล็กน้อยนะคะ เราเลยจะได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น ส่วนด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ทั้งหมดยกกำลัง สาม ค่ะ เรานำ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ไปยกกำลัง สาม นะคะ เราจึงได้ค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสี่แปดหนึ่งห้า ค่ะ เรานำ หนึ่งจุดสี่แปดหนึ่งห้า ไปหาร หนึ่งแสนห้าหมื่น ค่ะ ค่าที่ได้จะออกมาเป็น หนึ่งแสนหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ ซึ่งจากตรงนี้นะคะ เราจะได้มูลค่าปัจจุบันของเงินในอนาคตหรือ พี วี เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่เราต้องพิจารณาผลตอบแทนถูกต้องไหมคะ ดังนั้นมานัสได้รับผลตอบแทน เราจึงสามารถคิดได้เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น ลบกับ หนึ่งแสนหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งมีค่าเท่ากับ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งจากตรงนี้นะคะ เราสามารถนำมาสรุปได้ว่า มานัสค่ะ ได้รับผลตอบแทนมากกว่ามานพ เป็นเงินทั้งหมดเท่ากับ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ลบกับ สี่หมื่น ค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่ห้ากันนะคะ ตัวอย่างที่ห้าค่ะ บอกว่าแชมป์วางแผนจะนำเงินเก็บไปลงทุนทำธุรกิจ หากเขาต้องการทำมูลค่าทรัพย์สินให้เป็นสองเท่าภายในเวลาหนึ่งปี อัตราผลตอบแทนที่คาดหวังของแชมป์เป็นเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งให้หัวข้อย่อยมานะคะ ก็คือ หนึ่ง ให้คิดแบบต่อปี สอง ต่อครึ่งปี และ สาม ต่อไตรมาสค่ะ จากสูตรเดิมนะคะที่เรามีนั่นก็คือสูตรว่า พี วี เท่ากับ เอฟ วี ส่วนด้วย หนึ่ง บวก I ทั้งหมดยกกำลัง n ค่ะ จากตรงนี้ค่ะ โจทย์ให้หาอัตราตอบแทนที่คาดหวังของแชมป์ว่ามีค่าเท่าไหร่ถูกต้องไหมคะ เราจึงจัดรูปสมการนี้ใหม่ค่ะ และมีค่าเป็น อัตราผลตอบแทนที่คาดหวังคือ I ค่ะ จะมีค่าเท่ากับรากที่ n ของ เอฟ วี ส่วนด้วย พี วี ลบหนึ่ง นั่นเองค่ะ ซึ่งจากสูตรนี้นะคะ เราจึงสามารถหาอัตราผลตอบแทนได้แล้วค่ะ ซึ่งเราไปดูข้อหนึ่งย่อยกันนะคะ ซึ่งข้อหนึ่งย่อยคือระบุว่าต่อปีค่ะ ดังนั้นเราไปหาอัตราผลตอบแทนต่อปีค่ะ ซึ่งจากตรงนี้นะคะ เราจะได้อัตราผลตอบแทนที่คาดหวังคือ I ได้ค่ามาเท่ากับ หนึ่ง บวก I ทั้งหมดยกกำลัง n มีค่าเท่ากับ เอฟ วี ส่วนด้วย พี วี ค่ะ ซึ่ง I ของเรานะคะ เมื่อเราแก้สมการ เราก็จะได้สูตรข้างต้นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็คือ I ค่ะ มีค่าเท่ากับรากที่ n ของ เอฟ วี ส่วน พี วี ลบหนึ่งค่ะ จากตรงนี้ค่ะ n คืองวดใช่ไหมคะ ซึ่ง n ของเราก็คือเวลา หนึ่ง ปี ดังนั้นเราจึงแทนค่าเป็น หนึ่ง ค่ะ ส่วน เอฟ วี ก็คือค่าของในอนาคตถูกต้องไหมคะ ซึ่งมีมูลค่าเป็น สอง เท่าภายใน หนึ่ง ปี นั่นก็คือ สอง ค่ะ ส่วน พี วี ของเรานะคะ ก็คือ หนึ่ง นั่นเองค่ะ เราจึงสามารถแทนค่าได้เป็นรากที่ หนึ่ง ของ สอง ส่วน หนึ่ง ลบกับ หนึ่ง ค่ะ ซึ่งเราคำนวณแล้วค่ะ เราจะได้ หนึ่ง นั่นเองค่ะ ซึ่ง หนึ่ง ความหมายของเราก็คือร้อยละ หนึ่งร้อย ค่ะ ต่อมานะคะก็คือข้อสองค่ะ หาอัตราผลตอบแทนต่อครึ่งปีค่ะ เราจะหาอัตราผลตอบแทนได้จากสูตร ก็คือสูตรเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ ที่เราจัดรูปมา จากตรงนี้นะคะ เราสามารถจัดรูปของสมการได้เป็น I เท่ากับรากที่ n ของ เอฟ วี ส่วน พี วี ลบหนึ่ง ถูกไหมคะ จากตรงนี้ค่า n ของเราสามารถแทนได้เป็น สอง นั่นเองค่ะ เราจึงเขียนค่า I ได้เป็นอีกหนึ่งรูปแบบก็คือรากที่สองของ เอฟ วี ส่วนด้วย พี วี ลบหนึ่ง ค่ะ ค่าของ เอฟ วี ของเราคือ สอง ถูกต้องไหมคะ และก็ พี วี ของเราคือ หนึ่ง ค่ะ ดังนั้นเราจึงสามารถเขียนได้เป็นรากที่สองของ สอง ส่วนด้วย หนึ่ง ลบหนึ่ง นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะได้เป็นรากที่สอง ถูกต้องไหมคะ ซึ่งรากที่สองลบหนึ่ง ค่ารากของเราสามารถถอดรากได้เป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ค่ะ เรานำ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ มาลบกับ หนึ่ง ค่ะ ค่าที่ได้จะเป็นค่าโดยประมาณนะคะ ดังนั้นเราเลยได้ค่าโดยประมาณเท่ากับ ศูนย์จุดสี่หนึ่งสี่ นั่นเองค่ะ เราจึงให้ความหมายของการประมาณ ศูนย์จุดสี่หนึ่งสี่ ว่านั่นก็คือร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ นั่นเองค่ะ มาถึงข้อสามของเรานะคะ คือถามถึงผลตอบแทนต่อไตรมาสถูกต้องไหมคะ ดังนั้นอัตราผลตอบแทนต่อไตรมาสค่ะ เราสามารถคิดค่าโดยสามารถคำนวณได้เป็น หนึ่ง ไตรมาสเท่ากับ สาม เดือนถูกไหมคะ ดังนั้นใน หนึ่ง ปีเลยมีค่าเท่ากับ สี่ ครั้งนั่นเองค่ะ จากสูตรนะคะที่เราได้ก็คือค่าของ I เท่ากับรากที่ n ของ เอฟ วี ส่วน พี วี ลบหนึ่งค่ะ เราจึงแทนค่ารากที่ n เป็นรากที่สี่ของสองส่วนหนึ่งลบหนึ่งนั่นเองค่ะ รากที่สี่ของสองค่ะ เป็นค่าโดยประมาณถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราประมาณรากที่สี่ของสองออกมาเป็น หนึ่งจุดหนึ่งแปดเก้า ค่ะ และนำไปลบกับหนึ่งค่ะ ค่าที่ได้ของเราจะมีค่าโดยประมาณก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเก้า นั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็ปรับค่า ศูนย์จุดหนึ่งแปดเก้า เป็นร้อยละถูกต้องไหมคะ เราจึงได้ค่าร้อยละเท่ากับ สิบแปดจุดเก้า นั่นเองค่ะ จากตรงนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าเมื่อจำนวนครั้งที่ทบต้นเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ อัตราผลตอบแทนที่คาดหวังจะลดลงมากกว่านั้นค่ะ นั่นเป็นผลของการคิดดอกเบี้ยทบต้นในลักษณะเดียวกันกับเงินฝากนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนลองทำใบงานนะคะ ให้นักเรียนค่ะทำใบงานเรื่องของมูลค่าของเงินปัจจุบันค่ะ จากนั้นค่ะให้สลับผลงานกับเพื่อนเพื่อร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็แลกเปลี่ยนแล้วก็ร่วมกันเรียนรู้ค่ะ ซึ่งจากใบงานนะคะ จะมีลักษณะหน้าตาในลักษณะนี้ค่ะ จากที่นักเรียนทำใบงานนะคะ นักเรียนสามารถสรุปความรู้ร่วมกันได้เป็นสูตรดังนี้ค่ะ คือ พี วี เท่ากับ เอฟ วี ส่วนด้วย หนึ่ง บวก I ทั้งหมดกำลัง n ค่ะ ซึ่งค่า พี วี ของเราค่ะ ก็คือมูลค่าปัจจุบันนั่นเองค่ะ เอฟ วี ค่ะ คือมูลค่าอนาคต ค่า I ค่ะ คืออัตราผลตอบแทน หรืออัตราคิดลดที่กำหนดในช่วงเวลาที่กำหนดค่ะ ส่วนค่า n นะคะ ก็คือจำนวนรอบที่ใช้ในการคิดแบบทบต้นค่ะ ซึ่งจากสมการนี้นะคะ นักเรียนสามารถจัดรูปสมการเพื่อหาคำตอบได้อย่างหลากหลายเลยถูกต้องไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนกับการเรียนเรื่องของมูลค่าของเงินปัจจุบันในวันนี้ค่ะ นักเรียนคงจะได้รับความรู้นะคะ ได้ฝึกประสบการณ์ในการจัดรูปสมการและการคำนวณมูลค่าของเงินปัจจุบันค่ะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่า หากนักเรียนมีความรู้ที่มากเพียงพอแล้วค่ะ อย่าลืมนำความรู้เหล่านั้นค่ะ ไปแบ่งปันให้แก่เพื่อนๆของเราด้วยนะคะ และในวันนี้ค่ะ ครูขอจบการเรียนรู้เรื่องมูลค่าของเงินปัจจุบันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะในวันนี้ครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ